สวัสดีครับ เอฟ ซี มื้อนี้มาพบกันในวันที่ห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดครับเนาะสำหรับมื้อนี้ผมก็สินำสูตรเลขดับบนทุกหลักมาให้ เอฟ ซี เอาไปพิจารณาเบิ่งเนาะสำหรับสูตรดับงวดที่ผ่านมาหลุด หลุดเอ่อ หลักร้อยหลุดหนึ่งสูตรหลักสิบหลุดหนึ่งสูตรหลักหน่วยหลุดหนึ่งสูตร เอฟ ซี แม่นมากเลยนะครับเข้าสามตัวเลยนะครับเนาะถ้าเป็นเลขเรียนนี้ สุดยอดมากนะครับ ตามนี้เลยนะครับเนาะ สำหรับสูตรที่หลุดผมก็ อ่า พักงานไว้เบิดแล้ว แต่ว่าสูตรนี่เขาเคยหลุดมาครั้งหนึ่งแล้วผม อ่าทิ้งไปแล้ว เอฟ ซี ทิ้งไปแล้วนะครับเนาะ ตามนี้เลยอ่า สองสูตรนี้พักงานอ่าแต่ก็มีสูตรใหม่มาเพิ่มเติม ในสูตรหลักร้อยหลักร้อยผมอ่าโละ ของเก่าออกเบิดเลยนะครับสูตรที่เคยหลุดแล้วนะครับเนาะผมก็คำนวณสูตรใหม่มาให้ทดแทนเบิดเลยนะครับสูตรใดที่ อ่ะเป็นแต่เป็นสูตรใหม่อ่ะ ตามนี้เลย เอฟ ซี ก่อนไปรับชมสูตรดับบนก็ขอฝากคำเตือนก่อนครับเนาะ คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ช่องนี้ทำขึ้นเป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้น สูตรเลขเป็นการคำนวณย้อนหลังตามสถิติ ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น หลังจากฝากคำเตือนเฮาก็สิมาเบิ่งสูตรแรกกันเลยสูตรแรกนี่ถือว่าเป็นสูตรที่เดินดีสิ เป็นสูตรดับสิบหน่วยบน ที่ใส่งานมากอะ ตั้งแต่งวด งวดนี้เลยออกแปดหกสาม กะยังเดินดีอยู่ยังบ่หลุดเลยนะครับเดินยาวๆมานะบ่บ่ต่ำกว่าอ่ะ สิบ หกสิบเจ็ด สิบแปดงวดแล้วนะครับ ตั้งแต่นี้เลยนะครับสิบกว่างวดแล้วนะครับ ยังเอาอยู่งวดที่ผ่านมาดับ เลขหนึ่งนะครับงวดที่ผ่านมาดับเลขหนึ่งเลขที่ออก สาม ห้าหก ครับ ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ งวดต่อไป อ่าสิเป็นงวด เป็นงวดที่ สามสิบเจ็ด ครับงวดที่สามสิบเจ็ดครับเนาะ ขอให้เดินต่อที่นะครับขอให้เดินต่อ ตามนี้เลยครับเนาะ ตามนี้เลยไฟเขียวเลยนะครับผ่านอย่างเดียว วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบ เลขหมุนครั้งที่สองบวกเจ็ดคงที่ ผมสิบสี่เพราะว่า เอฟ ซี อ่ะสูตรหลายครับเนาะผมสิบสี่ผมบอกตำแหน่งไปแล้วก็ไปหาเบิ่งเอาครับเนาะ เจ็ดบวกหนึ่งเป็นแปดสำหรับสูตรนี้งวดนี้ดับไปที่เลขแปด เอฟ ซี นะครับ สูตรดับสิบหน่วยบนดับไปที่เลขแปดงวดนี้มีมีอยู่สูตรเดียวสูตรดับสิบหน่วย เดี๋ยวเราสิมาเบิ่งสูตร ดับหลักร้อยอ่าเป็นสูตรใหม่ทั้งสามสูตรผมได้คำนวณขึ้นมาใหม่ครับเนาะ เอฟ ซี ก็ไปย้อนเบิ่งเอาครับผมอ่า คำนวณมา แค่อ่า รัดเอางวดที่ผ่านมาเลยครับแต่ว่าผมย้อนหลังไปเบิ่งแล้วนะครับเขาดับอยู่ยี่สิบเอ็ดงวดครับดับมาที่ยี่สิบเอ็ดงวดแล้วนะครับงวดที่ยี่สิบเอ็ด งวดนี้เป็นงวดที่ยี่สิบสองเอานำลงครับเนาะ ครับนำลงเป็นงวดแรกอ่ะ สูตรนี้วิธีคำนวณอ่ะเขาจะใส่หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกสี่คงที่ตามนี้เลยที่ อ่ะ ย้อนเบิ่งเอาครับเนาะ ผมเขียนตำแหน่งไว้หมดแล้วนี่ครับ ศูนย์บวกหนึ่ง ได้หนึ่งหนึ่งบวก ศูนย์ได้หนึ่ง หนึ่งบวกสี่เป็นห้าวันนี้ดับไปที่เลขห้า ดับหลักร้อยบนอ่ะเป็นสูตรใหม่วัดสูตรเก่าผมลบทิ้งไปแล้วเพราะว่า มันมีโอกาสหลุดบ่อยนะครับเนาะครับเคยหลุดมาแล้วครับเป็นสูตรใหม่เลยแกะกล่องเลยบัดนี้ ครับตามนี้เลยนะครับสูตรแรก ดับไปที่เลขห้าหลักร้อยอ่ะมา สูตรที่สองครับละสูตรที่สอง อ่ะนี่ครับเดินมายี่สิบเอ็ดงวดคือกันสูตรดับหลักร้อย อ่ะ วิธีคำนวณอ่ะสูตรนี้เขาจะใส่หลักแสนของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สี่บวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สี่บวกห้าคงที่ตามตำแหน่งนี้เลยอ่ะที่กับย้อนมาเอาครับผมเขียนไว้เรียบร้อยแล้วอ่ะ ห้าบวก สองเป็นเจ็ดเจ็ด บวกห้าเป็นสิบสองได้สอง ดับไปที่เลขสอง ครับดับไปที่เลขสอง นี่ครับ งวดที่ยี่สิบสองแล้วนะ มาเบิ่งสูตรที่สามไปเร็วในจักหน่อยเพราะว่าสูตรหลาย ประมาณสิบสองสูตรนะครับ เอฟ ซี ร่วมบัตทุกสูตรสี่ดับ งวดนี้ใส่สิบสองสูตรสูตรใดจะผ่านเนี่ย สำหรับสูตรนี้ สูตรดับ หลักร้อยงวดที่ผ่านมาดับเลขแปด นี่ครับ ถึงงวดที่ยี่สิบอ่ะสูตรนี้ดับมาแล้วยี่สิบงวดอ่ะย้อนหลังไปเบิ่งเลยครับ วิธีคำนวณอ่ะสูตรนี้ ถ้าจะใส่หลักสิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกหลักสิบเลขหมุนครั้งที่สองบวกสองคงที่อ่ะตามนี้เลย ครับตามนี้เลย งวด ที่ใส่งานจริงวันนี้ เนี่ยผมเขียนตัวเลขไว้แล้ว ตามตำแหน่งนี้เลยงวดต่อมา สาม บวกหนึ่งเป็นสี่สี่บวกหนึ่งเป็นห้าห้า บวก สองเป็นเจ็ดอ่ะดับไปที่เลขเจ็ดครับ ดับไปที่เลขเจ็ดงวดนี้นำลงเป็นครั้งแรกอ่ะขีดเครื่องหมายนำลงครับ ผมก็ลืมขีดสองสูตรนั่นครับนะนี่ครับ นำลงเป็นครั้งแรกอ่ะนี่ครับเครื่องหมาย เครื่องหมายถูกอ่ะเราต้องใช้เครื่องหมายแบบนี้ก็คือเป็นสูตรใหม่อ่ะนี่ครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่งสูตรดับหลักสิบอ่ะไปยังเร็วๆเพราะว่ามันหลายสูตรสิอ่ะเดี๋ยวใส่เวลาหลายนะครับละ นี่ครับ สำหรับสูตรนี้อ่ะ งวดที่ผ่านมาดับไปที่เลขหนึ่งเป็นสูตรเก่าแล้วทีนี้ดูดับหลักสิบ เดินมานี่ครับเพิ่งเพิ่งลงได้บ่จริงงวด งวดที่ผ่านมาดับเลขหนึ่งเลขที่ออก สามห้าหก ผ่าน นี่ครับเลขห้ามาดับเราเราดับเลขหนึ่ง งวดต่อไปเป็นงวดที่ ยี่สิบห้าวิธีคำนวณ สูตรนี้เขาจะใส่ อ่า หลักพันของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เงียบอ่ะเขียนเอาไว้แล้วคือเก่า หกบวกห้าเป็น หกบวกห้าเป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองดับไปที่เลขสองครับ งวดนี้จะเอาอยู่ไหมถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่ยี่สิบห้า ครับ สถิติก็สิบเก้างวดอ่ะแล้วก็ใช้งานลงมาครับยังเดินดีอยู่ครับพี่ เอามาสูตรต่อไป อัดไปแล้วเร็วเนี่ย จักหน่อยผู้ใดว่าท่านก็ อ่าหยุด หยุดภาพไว้นะครับละหยุดวิดีโอดู ครับตามนี้เลย สูตรนี้ก็เป็นสูตรใหม่เพิ่งนำลงมาทดทดแทนสูตรที่หลุดไปในงวดที่ผ่านมาครับ สูตรนี้ก็เดินมาแล้วยี่สิบสามงวดครับเดินมาแล้วยี่สิบสามงวดอ่าสถิติ วันนี้นำลงเป็นครั้งแรกที่นี่ขีดเครื่องหมายไว้เลยนำลงเป็นครั้งแรก จะเป็นงวดที่เอ่อยี่สิบสี่ถ้าเดินต่อ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก สิบเลขหมุนครั้งที่หนึ่งบวกกันสามครั้งแล้วก็บวก สอง บวกหลักหน่วย ครับบวกหลักหน่วยครับเนาะหลักสิบหมุนครั้งที่หนึ่งสามครั้งบวกหลักหน่วยของรางวัลที่หนึ่ง เนี่ยเขียนเอาไว้แล้วเลขสามหลักสิบ สามบวก อ่ะรวบสามเลยครับรวบสามเลยสามสามเป็นเก้าเก้าบวกหนึ่งเป็นสิบได้ศูนย์ ดับไปที่เลขศูนย์วันนี้ดับ หลักสิบอ่าเดินมาแล้วนี่ครับสถิติยี่สิบสามงวดอ่าตามนี้เลยครับเนาะ เอามาเบิ่ง สูตรเก่า สูตรเก่า ที่เคยเดินแต่เขาเคยรู้พิกัดแต่ว่าตัวนี้ผมว่ามันยังเดินดีอยู่ครับ สถิติอยู่กระดาษแผ่นเก่า เขาเดินยาวๆแล้วก็ค่อยมาหลุดงวดนี้ครับแล้วก็เดินยาวอีกนี่ครับเดินยาวอีกยังไม่หลุดนี่ครับข้ามมาฝั่งนี้กระดาษแผ่นใหม่ งวดที่ผ่านมาดับเลขหนึ่งดับหลักสิบ เลขที่ออก สาม ห้าหก ผ่าน ครับ ผ่าน ดับหลักสิบ ผ่าน งวดต่อไปเป็นงวดที่ ห้าสิบแปด ห้าสิบเจ็ดงวดหลุดครั้งเดียว ตัวนี้สถิติของเขา รวมนำลงกิ่งครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก หน่วย ของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างหน่วยของรางวัลที่หนึ่งบวกหลักสิบล่างนะครับ หน่วยของรางวัลที่หนึ่งก็คือเลขหกหลักสิบล่างก็คือเลขสามนะครับหกบวกสาม หกบวกสามเป็นเก้า ดับไปที่เลขเก้านะครับ วันนี้จะเอาอยู่หรือไม่นะครับดับไปที่เลขเก้าเดินดีอยู่งวดนี้ ตัวนี้ เดี๋ยวเราจะมาเบิ่ง อ่ะสูตร สูตรที่สี่อ่ะดับหลักสิบสูตรที่สี่ ครับ สูตรนี้ก็เคยหลุดมาหนึ่งครั้งแต่ว่าการการเดินสูตรเก่าเขาเดินดีอยู่ครับสูตรฟังนี่ละเดินมาฟังนี่เพิ่งมาหลุดงวดเดียว งวดที่สี่สิบแล้วก็เดินต่อนะครับ งวด อ่าเพราะว่าเป็นสูตรที่อ่าผมพักงานเอาไว้ตั้งแต่เขาหลุดงวดนี้เลยตัวนี้แต่ก็เดินมายาวๆผมกลับมาลงงวดนี้อีกครั้งหนึ่งครับ วิธีคำนวณสูตรนี้ เข้าที่ใส่ หลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกกันสามครั้งครับ ครับร้อยครั้งที่สามก็คือเลขศูนย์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 ก็คือได้ศูนย์งวดนี้ ดับไปที่เลขศูนย์ หลักสิบ จะเอาอยู่ไหมงวดนี้ครับเนาะ เขาว่าเบิ่งหลักหน่วย ดับหลักหน่วยบ้างไปเร็วๆเลยที่ ดับหลักหน่วยบ้าง วิอ่า งวดที่ผ่านมาดับเลขสอง ครับตัวนี้ก็ ใส่งานมาหลายงวดแล้วครับยังบ่หลุดนับละเป็นสูตรที่ยังบ่หลุด เลขที่ออก สาม ห้า หกเนี่ยสูตรดับหลักหน่วยครับ ผ่านมา ดับเลขสองเลขหกมา ตามนี้เลยครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลัก แสนของรางวัลที่หนึ่งบวกกันสองครั้งบวกหลักพันของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักสิบของรางวัลที่หนึ่งสองครั้งบวกหลักร้อยเลขหมุนครั้ง ที่หนึ่ง สองครั้งบวกสองคงที่ตามตำแหน่งนี้เลยที่กับย้อนมาก่อนครับ ผมเขียนเอาไว้แล้วเช็คตำแหน่งเรียบร้อยครับ ห้าบวกห้าเป็นสิบสิบบวก หกเป็นสิบหกได้หกหกบวกหกเป็นสิบสองได้สองสองบวก ห้าเป็นเจ็ด เจ็ดบวก ห้าเป็นสิบสองได้สองสองบวกหนึ่งเป็นสามสามบวกหนึ่งเป็นสี่สี่ บวกสองเป็นหกดับหก ครับ ดับหกอ่ะสูตรแรกดับหลักหน่วย ดับที่เลขหกนะ จะเดินต่อหรือไม่ถ้าเดินต่อจะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด จะเป็นงวดที่สี่สิบเอ็ด เอามาบังสูตรที่สองเลย ดับหลักหน่วยสูตรที่สอง สูตรนี้เพิ่งนำลงได้สองสามงวดสองสามงวด งวดที่ผ่านมา ดับไปที่เลขหนึ่งเลขที่ออก สามห้า หก ครับผ่าน ดับเลขหนึ่งเลขหกมา เนี่ย งวดต่อไปเป็นงวดที่ยี่สิบสอง ครับ จะเป็นงวดที่ยี่สิบสอง วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่ หลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สอง บวกหลักร้อยเลขหมุนครั้งที่สามบวกหลักหน่วยเลขหมุนครั้งที่สามบวกสองคงที่อ่ะตามนี้เลยครับผมเช็คตำแหน่งเรียบร้อย สองบวกศูนย์ได้สองสองบวกสองเป็นสี่สี่บวกสองเป็นหก ดับไปที่เลขหก ดับหลักหน่วยครับ วันนี้จะเดินต่อไหมเขาเดินมาหลายงวดแล้วนี่ครับสองสามงวดแล้วที่นำลง อ่ะนี่ครับเริ่มใส่งานตั้งงวดที่สิบเก้านี่ครับ เดินมาแล้วสามงวดทำละ ตามนี้เลยครับที่ เพราะบางสูตรที่สาม ดับหลักหน่วยแต่ว่าสูตรนี้เคยหลุดแล้ว ครับเขาก็เดินมากกว่าจะหลุดเดินมายาวๆเกือบสุดหน้ากระดาษมาหลุดงวดที่ออกแปดหกห้าผมพักงานเอาไว้งวดที่ผ่านมาเอากลับมาเดินต่อเลย อ่าลงสนามต่อเลยครับลงสนามต่อในงวดนี้เพราะว่าเขาผ่านมาแล้วงวดที่พักงาน ครับงวดนี้ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักหมื่นของรางวัลที่หนึ่งบวกสี่ของที่อ่ะ หลักหมื่นก็คือเลขศูนย์บวกสี่ของที่ศูนย์บวกสี่ได้สี่ ดับไปที่เลขสี่งวดนี้ อ่ะจะ เดินต่อหรือไม่อ่ะครับ ผลสูตรสุดท้าย ดับหลักหน่วยสูตรสุดท้าย สูตรนี้ก็เคยหลุดมาหนึ่งครั้งคือกันครับ ผมเห็นสถิติเขาดีครับเดินดีนะครับเดินมาจนงวดที่สามสิบสี่เพิ่งหลุดแล้วก็ พักงานไว้เขาก็กลับมาเดินต่อนี่ครับพักงานสี่งวดซ้อนเลยครับเพิ่งนำมาลงงวดนี้อีก คือกันครับให้เขาเดินนิ่งๆก่อนครับ สี่งวดเลยครับเนาะ วิธีคำนวณสูตรนี้เขาจะใส่หลักสิบ อ่าหลักสิบล่างบวกหกคงที่ครับหลักสิบล่างบวกหกคงที่หลักสิบล่างก็คือเลขสาม สามบวกหกครับ เป็นเก้า สามบวกหกเป็นเก้า ดับเก้า ครับ ดับเก้า จะเอาอยู่หรือไม่ครับ วันนี้ดับไปที่เลขเก้าหลักหน่วยครับ เดี๋ยวเรามาเบิ่ง ทุกๆสูตรที่ผมได้นำลงให้ เอฟ ซี ไว้พิจารณาเบิ่งครับ ตามนี้เลย เอฟ ซี สูตรที่ผมอ่าขีดเส้นใต้เป็นสูตรที่ยังบ่หลุดเป็นสูตรใหม่สำหรับหลักร้อยเป็นสูตรใหม่ทั้งสามสูตรเลยครับ สูตรดับหลักสิบอ่าเป็นสูตรใหม่หนึ่งสูตรนะครับแล้วก็เป็นสูตรที่ยังบ่หลุดที่ผมขีดเส้นใต้ ครับหลักหน่วยคือกันอ่ะ ขีดเส้นใต้สีแดงคือยังบ่หลุด อ่ะที่ผมบ่ได้ขีดคือเคยหลุดมาหนึ่งครั้งแล้วตามนี้เลย เอฟ ซี อ่ะแคปหน้าจอครับเนาะ งวดประจำวันที่ สิบหกทับเก้า สองห้าหกแปด ดับบนนะครับ แคปหน้าจอไปเลย สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดท่านไว้ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้พอน้อยครับเด้อจะได้มีกำลังแรงใจเฮ็ดคลิปใหม่ๆหาสูตรดีๆให้ เอฟ ซี รับชมตัวเลขเป็นแค่แนวทางครับเนาะย้ำว่าเป็นแค่แนวทางเท่านั้นก็มีเข้ามีหลุดเหมือนกันทุกๆสูตรครับเนาะชอบสูตรใดจังนำไปใส่งานครับเนาะถ้าบ่ชอบก็ผ่านเบิ่งเพื่อความบันเทิงเท่านั้นครับเนาะ อ่าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ